เสียงสะท้อนจากป่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านเล็กๆ ตั้งอยู่เชิงเขา ล้อมรอบด้วยป่าไม้เขียวขจี ผู้คนในหมู่บ้านดำรงชีพอย่างเรียบง่าย ส่วนใหญ่ทำไร่ ทำนา เก็บของป่า และช่วยเหลือกันอย่างเป็นมิตร ในหมู่บ้านนั้นมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าเค เขาเป็นเด็กฉลาด ช่างพูด แต่ก็มีนิสัยชอบหยอกล้อ และบางครั้งก็พูดจาไม่ค่อยระมัดระวัง ทำให้เพื่อนๆบางคนเสียใจอยู่เสมอ วันหนึ่ง เคทะเลาะกับเพื่อนสนิทชื่อปิน เพราะเรื่องเล็กน้อย เคเผลอพูดคำแรงๆออกไปว่า แกมันขี้ขลาด ปินได้ยินแล้วก็โกรธมาก รีบวิ่งหนีเข้าป่าโดยไม่พูดอะไร เคเองก็ยังคงโกรธ เลยวิ่งตามไปโดยไม่ทันคิด เมื่อเข้าไปในป่า เคตะโกนลั่น แกมันขี้ขลาด แต่ทันใดนั้นเขากลับได้ยินเสียงสะท้อนดังตอบกลับมาจากหุบเขา แกมันขี้ขลาด ขี้ขลาด ขี้ขลาด เคตกใจมาก ไม่รู้ว่าเป็นใคร คิดว่าในป่ามีคนแอบมาล้อเลียนเขา จึงตะโกนด่ากลับว่า ออกมานะ ไอ้ขี้ขลาด เสียงนั้นก็ตอบกลับมาอีกครั้ง ออกมานะ ไอ้ขี้ขลาด เด็กชายเริ่มหวาดกลัวและโกรธปนกันไปหมด เขาวิ่งกลับหมู่บ้าน เล่าเรื่องให้พ่อแม่ฟังว่า มีคนลึกลับในป่า คอยล้อเลียนและด่าเขา พ่อของเขายิ้มเล็กน้อย แล้วบอกว่า ลูกเอ๋ย บางครั้งสิ่งที่เราได้ยิน มันอาจเป็นเพียงเสียงสะท้อนจากสิ่งที่เราพูดออกไปเองก็ได้ แต่เคยังไม่เชื่อ คืนนั้นเขานอนไม่หลับ ฝันร้ายถึงเสียงสะท้อนดังกล่าวตลอดเวลา วันที่สอง การท้าทาย รุ่งเช้า เคยังคงกังวลกับเสียงในป่า จึงตัดสินใจกลับไปพิสูจน์ เขาพกก้อนหินติดตัวไปด้วย เผื่อว่ามีใครแอบซ่อนอยู่จริงๆ เมื่อถึงที่เดิม เขาลองเปลี่ยนวิธีตะโกนออกไป เฮ้ ใครอยู่ตรงนั้น มาช่วยฉันหน่อย เสียงสะท้อนก็ดังกลับมา ใครอยู่ตรงนั้น มาช่วยฉันหน่อย เคงงๆ แต่เริ่มเข้าใจว่าเสียงนั้นเพียงแต่เลียนแบบสิ่งที่เขาพูด จึงเกิดความคิดขึ้นว่า ถ้าอย่างนั้นเราอาจจะใช้เสียงนี้เล่นสนุกก็ได้ เขาตะโกนด้วยเสียงหัวเราะ ฉันเป็นคนเก่งที่สุดในโลก เสียงสะท้อนก็ตอบกลับมา ฉันเป็นคนเก่งที่สุดในโลก เคหัวเราะดังลั่น รู้สึกเหมือนกำลังคุยกับใครสักคนที่เห็นด้วยกับเขา วันที่ 3 ความลับในหุบเขา เคเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟัง หลายคนก็อยากลองบ้าง เด็กๆจึงพากันเข้าป่า แล้วก็ผลัดกันตะโกนคำพูดต่างๆ ทั้งคำชม คำด่า คำขบขัน แต่แล้วก็เกิดเรื่องขึ้น เมื่อมีเด็กคนหนึ่งแกล้งพูดคำว่า ฉันเกลียดพวกแก เสียงสะท้อนก็ตอบกลับมา ฉันเกลียดพวกแก ทันใดนั้นเพื่อนๆก็หันไปมองกันด้วยสายตาไม่พอใจ เพราะคิดว่าเด็กคนนั้นจงใจพูดออกมาเอง แม้เด็กคนนั้นจะอธิบายว่าเป็นเพียงการเล่น แต่ความรู้สึกไม่ดีในใจเพื่อนๆก็ยังคงอยู่ จากนั้นพวกเขาทะเลาะกันรุนแรง และค่อยๆแยกย้ายกันกลับบ้าน บรรยากาศของกลุ่มเพื่อนที่เคยสนุกสนานก็เริ่มเปลี่ยนไป วันที่ 4 การเรียนรู้ เคเริ่มเข้าใจว่าคำพูดมีพลังมาก ไม่ว่าจะเป็นคำพูดจริงๆ หรือแม้แต่เพียงเสียงสะท้อนในป่า ถ้าเป็นคำดีๆ มันก็จะทำให้ทุกคนหัวเราะและยิ้มได้ แต่ถ้าเป็นคำร้าย มันก็สามารถทำร้ายจิตใจและความสัมพันธ์ได้เช่นกัน เขาจึงตั้งใจจะไปขอโทษปิน เพื่อนสนิทที่เขาเคยพูดแรงๆใส่ วันที่ 5 จุดหักผล เคเดินไปหาปินและพูดว่า ฉันขอโทษสำหรับสิ่งที่พูดวันก่อน ฉันแค่โกรธ แต่จริงๆ แล้ว นายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน ปินเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะยิ้มเล็กน้อยแล้วตอบว่า ฉันก็ขอโทษเหมือนกัน จริงๆ แล้ว เสียงที่นายได้ยินในป่า ไม่ใช่แค่เสียงสะท้อนนะ เคทำหน้างง หมายความว่ายังไง ปินถอนหายใจแล้วเล่าออกมา วันนั้นฉันหนีเข้าไปในป่าเพราะเสียใจ แล้วเผอิญอยู่ตรงจุดที่เสียงก้องพอดี ฉันได้ยินนายด่าฉันว่าขี้ขลาด ฉันก็โกรธ เลยตะโกนด่ากลับ แต่พอฉันเห็นว่านายตกใจ ฉันก็เลยแกล้งซ่อนตัวอยู่ แล้วพูดเลียนเสียงนายสลับกับเสียงสะท้อนจริง ๆ สลับกันไป เคอ้าปากค้าง เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาคิดว่าเป็นปริศนาลี้ลับของหุบเขา แต่ความจริงคือเพื่อนสนิทของเขานั่นเองที่ทำให้เรื่องดูน่ากลัว ปินพูดต่อว่า ฉันแค่จะสอนให้นายรู้ว่าคำพูดแรงๆ มันสะท้อนกลับมาหาเราเสมอ ไม่ว่าจากเสียงสะท้อนในป่า หรือจากใจคนรอบข้าง ตั้งแต่นั้นมา เค กลายเป็นคนที่ระมัดระวังคำพูดมากขึ้น เขาเรียนรู้ว่าสิ่งที่เราพูดออกไป ย่อมย้อนกลับมาสู่เราในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเสมอ ไม่ใช่เพียงเพราะเสียงสะท้อนจากหุบเขา แต่เพราะใจของผู้คนก็เป็นดั่งหุบเขาที่คอยสะท้อนสิ่งที่เราให้เขาเช่นกัน และเรื่องนี้ก็กลายเป็นนิทานที่ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเล่าต่อๆกันไว้ เพื่อเตือนใจลูกหลานว่า พูดดีได้ดี พูดร้ายได้ร้าย คำพูดคือเสียงสะท้อนจากใจเราเอง